สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราพาเพื่อน FC มาชม วิวบรรยากาศรอบนอกนะคะ ของ สนามแสดงช้างสุรินทร์นะคะ ชมบรรยากาศไฟรอบๆนะคะ ว่าจะดูสวยงามขนาดไหนก็ร้านค้าบริเวณฟุตบาทนะคะเพื่อน ก็จะมี ก็ มีร้านอาหารนะคะริมทางนะคะเพื่อน จำหน่ายมากมายเลยนะคะ เราเห็นร้านนี้น่าทานมากเลย ที่สุด เพื่อน ราคาไม่แพง เพื่อนเรามา ถึงร้านไส้กรอกอีสานนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยเพื่อน กำลังย่างหอมกรุ่นเลยนะคะ ร้านค้าบริเวณงานช้างนะคะเพื่อน ก็จะมี ไส้กรอกอีสาน มีลูกชิ้นนะคะ มีปลาหมึกนะคะ ก็ ขนมนะคะมีหลายอย่างริมทางนะเพื่อน ก็จะร้านที่อยู่ฝั่งนอกก็ ไฟประดับสวยงาม ก็มาซื้อทานได้นะ เดี๋ยวเรา จะคุยกับไส้กรอกนะ ทานมากเลยนะคะ น้องขายไส้กรอก กันนะคะเพื่อน เพื่อน FC ของน้องนะคะน่าทานมากเลย คุณน้าสวัสดีจ้าขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ หลังนะคะบังเดี๋ยว หามุมก่อนบ่ค่อยเห็นไส้กรอกคุณน้าสี งามงาม จ้ะ งามคือเจ้าของเพิ่นว่าทักทาย FC ข่อยเนี่ยหันหน้ามาทางนี้เนี่ยจักหน่อยเมือง คนบ้านเฮานี่เนาะ ครับ สวัสดีเอ้ยสวัสดีจ้า เพิ่นก็ค่าย่างไส้กรอกอยู่นะคะพี่น้อง ไส้กรอก น่าทานมากเลยนะคะเพื่อน หอมกลุ่นเลยนะเพื่อน FC เอิ้งทีหลับเป็นตะกินซ้ำไหนพี่น้อง เอ้ย ขายอันเท่าไหร่คะเนี่ย ก้อนละ2 บาทนะคะเพื่อน FC นะคะ อันนี้ก้อนละ2 บาทนะน่ากินมากเลยเพื่อน แล้วอันนั้นนี่ยังเออเนี่ยนั่น
ไส้กรอกหมูล้วนค่ะ
ไส้กรอกหมูล้วนไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ10 บาทนะคะ พี่แกขาย ไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกหมูล้วนนะคะเพื่อน น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนจี อ้าว อัน พี่ทำเองใช่ไหมคะ ทำเองทั้งไส้กรอก หมูล้วน หอมคุณด้วยค่ะพี่น้องนะคะเพื่อนๆ FC เราก็ มาเห็นร้านไส้กรอกเราก็สะดุด ตาสะดุดใจเลยนะเพื่อนอันนี้เพื่อนก็จะขาย ตัวละ2 บาทนะคะ5 ตัว10 บาทนะคะขายถูกนะคะเพื่อน แล้วมีไส้อะไรบ้างพี่ มีอะไรบ้างมีเค็มมีส้มมีเปรี้ยว
เดียวค่ะ
อันนี้ ไม่รสอะไรรสเปรี้ยวบ่
ก็ธรรมดาอย่าง
รสธรรมดาอย่างเดียวใส่วุ้นเส้นด้วยไหมคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นนะคะเพื่อน เราเคยทำ ไส้กรอกนะคะแต่เป็นไส้กรอกใหญ่แต่ไม่เคยได้ถ่ายไส้กรอกเล็กๆแบบนี้นะคะดูพี่แก พี่มาจอดตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหม มาจอดวันแรกเลยนะคะ แล้วจอดตรงนี้เสียตังค์ไหมคะ ไม่เสียใช่ไหมโอ้ก็ดีใจนะ <laughs> อ๋ออบตเขาจัดให้ไม่เสียโอ้ดีใจมากเลย นะคะอุ้ยอบตยังมีที่ ให้ใจดีใจดีให้จอดนะคะไม่เสีย โอ้ก็ดีใจน้ำเด้อ <laughs> ขายดีไหมคะปีนี้ ขายพอได้นะคะ ดีใจกับพี่แกด้วยก็บอกว่า อบต ให้ที่จอดให้ไม่เสียนะคะตรงนี้นะคะ ก็ ร้านไส้กรอกอีสานร้านของพี่อะไรนะคะ บอกชื่อหน่อย จะได้บอกเขาเขามาถูก อันนี้พี่ เขาอยู่ทางทิศเหนือนะพี่เนาะทางเข้ามานะคะ ก็ตรง ข้ามสวนใหม่ใช่ไหมพี่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงทางออกสวนใหม่นะคะก็เดินจากนี่ก็ไกลเหมือนกันนะคะเพื่อน ก็ไกลเหมือนกัน มาซื้อได้นะคะ ก็น่ากินมากเลยนะคะ ก็อยากกินของถูกๆหน่อยก็เดินมาข้างนอกนะคะเพื่อน ก็ส่วนมากเขาจะเอารถมาจอดฝั่งนี้นะคะ จอดฟรีฝั่งนี้ไหม จอดฟรีด้วยไม่ต้องเสียเงินนะคะ ต้องจอดฝั่งสวนใหม่นะคะเพื่อน FC ก็จะไม่เสียเงิน พี่เขาขายไส้กรอกเขาก็จะมีเครื่องเคียงด้วยนะคะเพื่อน ก็จะมีกะหล่ำปลี มีขิงอ่อน แล้วก็พริกสดนะคะ เราบ่หันเข้ากล้อง เราอยากอายเดี๋ยวเขานะคะ เราอายนะคะ กันก็อายกล้องนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แอบถ่ายพี่แกข้างหลังแล้วไม่เป็นไรนะคะ ก็เพื่อนๆมางานช้างฝั่งนี้ก็จะจอดฟรีนะคะ หาที่จอดฟรีได้นะคะ ก็ตรงสวนใหม่นะคะเพื่อน แต่เดินไปไกลหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่ก็พาเพื่อนๆมาชมไส้กรอกอิสานแล้วก็ชมบรรยากาศไฟด้วยนะคะเพื่อน เราพาชมบรรยากาศด้วยนะคะนู่นแล้วก็คนกำลังสัญจรเยอะเลยนะคะเพื่อน FC นี่ก็มาวันแสดงช้างก็วันที่ 19 20 นะคะ แสดง แล้วก็ซ้อมใหญ่ซ้อมจริงวันที่ 17 นะคะเพื่อนก็มาดูได้นะคะ ถ้าเรามาวันซ้อมจริงก็จะได้ไม่เสียตังค์นะเพื่อน ก็มาดูได้นะคะ เป็นอันว่าคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ก็ร้านไส้กรอกอีสานนะคะ วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ